แม่ระวังแม่นางครับปิวกับกายรัตนาน<ะ>เที่ยวแรกครับเที่ยวแรกเที่ยวแรกก็ถือว่าครึ่งใบแล้วครับพี่น้องครับสามหมื่นแมวชนะเที่ยวแรกโอ้ไปแล้วเป็นการผายชิงชนะเลิศชิงด้วยพระราชทานประเภทยาวกลางไม่เกินสี่สิบฟิปไพเหลือประเภท์หัวโอหัวโอห,โอห,โอหโางวันเอาละวอยพี่น้องชาวนาไอเฮตุทีหาดูว่าแม่นางครับปิวแม่นางครับปิวอยู่ในล่องนำ้ำแดงหน้าทิศตะว,วันออกล่องฝั่งของกระเพาะภูเพียงส่วนล่องน้ำลำบาก รัตนาสิทธ์ตะวันตกลงน้ำตะวันฝั่งอำเภอเมืองฝั่งอำเภอเมืองดูวงไก่รัตนาไก่รัตนาจะได้เปรียบหรือไม่จะได้เปรียบหรือไม่ดูว่าต่างคนต่างบทต่างคนจะเปรียบต่างคนจะมีตีแรงเลจะใครจะแซงใครใครจะแซงขึ้นมาเป็น ไม่รู้ว่าใครเป็นไครครับในเมื่อน้ำข้าเปลือยอยู่ร่องน้ำแดงน้ำาเปลือยอยู่ร่องน้ำแดงเริ่มจะพายแร่เริ่มจะพายแรงแรงหนีึ้นมาแต่ว่ากายรัตนากายรัตนาเริมจะคุยจะกายเริกจะคุยจะกายอายจะคุ้มดูดอว่าจะจะคุมได้ไม่ได้จะจะคุมได้ไม่ได้ในเมื่อนาน้ำข้าเปลเริ่มจะฉีกนี่นีเอาละครับต่างคนต่างอาต่างคนต่างฟัดต่างคนต่างกระยี่บีขึ้นมาตั้ง ชิกนี้มาก่อนชิกนี้มาก่อนกายนั้นตล่างเนตาลายอมไม่ได้ไว้ยอมไม่ได้เลิ๊าไล่ิบเอาเลยลอยลมสุดท้ายไม่มีอะไรจะเสียกำลังน้ำแดงน้ำแดงไม่น้ำไม่น้ำกับผิวไม่น้ำกับผิวไล่บนไล่บิไล่ก็ยีเอาแล้วเอาละกางนั้นา่ไมยอมไปท้อไม่แดือดร้อนก็ดือดร้นจ็กวนรบกวลองน้ำแดงลองน้น้นี้ลองน้แดงจัจนแดงแดงจัดาแล้วนบอกว่าไม่ยอมไม่ยอมพรวดพรวดพรวดเขา